นับร้อยปีมาแล้ว ที่มนุษย์ได้รู้จักวิธีการนำวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ตัว มาดัดแปลงเป็นสิ่งของเครื่องใช้ จากขั้นตอนที่ง่าย จนวิวัฒนาการสู่ความละเอียดอ่อน ประณีตงดงามในเชิงศิลปะ และประโยชน์ใช้สอย จนตอบสนองความต้องการได้เป็นอย่างดี และสืบทอดมาจนปัจจุบัน กรรมวิธีดังกล่าว ช่วยให้มนุษย์ได้ผลิตสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ไว้เป็นจำนวนมาก การสร้างสิ่งของเครื่องใช้ด้วยมือ เครื่องมือ ภูมิปัญญา เพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน เครื่องจักสานเป็นหัตถกรรมที่มีคุณค่าในตัวเอง เพราะใช้วัตถุดิบซึ่งมีความงามตามธรรมชาติ ในด้านคุณค่าทางศิลปะหัตถกรรม เครื่องจักสานทำขึ้นด้วยมือ ซึ่งต่างจากผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโรงงาน จึงมีคุณค่าเฉพาะตัวในแต่ละชิ้น ลวดลายจากการสาน สอด ทอ ถัก และรูปแบบเครื่องจักสาน แสดงถึงลักษณะพื้นเมือง พื้นบ้านที่แตกต่างกัน เครื่องจักสานคือภาชนะ เครื่องมือ เครื่องใช้ ที่ทำขึ้นจากวิธีการ จากวัสดุที่มีอยู่ตามท้องถิ่นทั่วไป ในเขตพื้นที่ตำบลนาจิก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เดิมมีต้นไผ่เป็นจำนวนมาก ในหลายหมู่บ้านมีการใช้ประโยชน์จากไม้ไผ่มาเป็นเวลานาน ไม้ไผ่จึงถือว่าเป็นไม้สารพัดประโยชน์ ได้แก่ ต้นอ่อนใช้บริโภค ลำต้นนำมาจักเป็นตอกใช้มัดสิ่งของ และนำมาทำเป็นเครื่องจักสานใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น กระติบข้าว กระบุง ตะกร้า และมวยนึ่งข้าว บ้านโนนผึ้งเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีการสืบทอดภูมิปัญญาในด้านการจักสานมวยนึ่งข้าว เริ่มแรกเป็นการผลิตเพื่อใช้ในครัวเรือนเท่านั้น และผลิตขายในละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงเพียงบางส่วน โดยได้รับการสืบทอดภูมิปัญญานี้มาจาก พ่อใหญ่คำมุง และพ่อใหญ่จานผาน จากบ้านหนองทุ่งมน ซึ่งได้สอนวิธีการจักสานมวยนึ่งข้าวให้กับสมาชิกในครัวเรือน และคนในชุมชนที่สนใจจะฝึกฝน ต่อมาได้มีการจักสานมวยนึ่งข้าวเพื่อขายเพิ่มมากขึ้น ทั้งในหมู่บ้านเองและหมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งก็มีตลาดทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัด ต่อมาได้มีแนวความคิดที่จะรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มในการต่อรองด้านราคา และพัฒนาการเรียนรู้ในการทำงานเป็นกลุ่ม โดยมีนายธงชัย ภูลชาติ เป็นประธานกลุ่ม อุปกรณ์และวัตถุดิบ วิธีการผลิต นำไม้ไผ่มาเลื่อยเป็นท่อนให้ได้ความยาวประมาณ 30 เซนติเมตร ผ่าไม้ไผ่เพื่อทำเป็นเส้นตอก นำเส้นตอกมาจักสานขึ้นรูป ทำการสานเป็นรูปมวย โดยการขึ้นขัดลายสาม และตามด้วยขึ้นขัดลายสอง จนเสร็จเป็นรูปมวย เสร็จแล้วนำไม้มาเหลา เพื่อเตรียมทำขอบของมวยนึ่งข้าว ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ขอบของมวย ให้นำเชือกมาคล้อง ดึงส่วนล่างมวยให้ได้รูปทรงและขนาดตามต้องการ นำไม้ที่เหลาเตรียมไว้แล้วมาประกอบกับส่วนล่างของมวยด้านนอก ใช้กรรไกรตัดแต่งให้เรียบเสมอกัน นำไม้มาประกอบกับส่วนล่างของมวยด้านใน ส่วนด้านบนก็เช่นกัน ใช้ไม้ขอบที่เตรียมไว้มาประกอบเข้าทั้งด้านในและด้านนอก แล้วตัดแต่งให้เรียบเสมอกัน ใช้ตะปูตอกยึดขอบไม้ทั้งด้านในและด้านนอกของส่วนบนของมวย ใช้ผ้าตะข่ายมาประกอบกับส่วนล่างของมวย โดยใช้ไม้ไผ่ที่จักสานเป็นแผ่นพื้นมาวางทับอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วใช้ไม้ขอบที่อยู่ด้านในสวมทับยึดเข้าด้วยกัน ตอกตะปูยึดให้แน่น ตัดแต่งให้เรียบเสมอกัน เสร็จแล้วยึดส่วนล่างด้านนอกของมวยด้วยลวด เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและรับน้ำหนักได้ ทำการรมควันเพื่อป้องกันตัวมอดและแมลงในการกัดทำลายเนื้อไม้ เสร็จแล้วนำมาตรวจสอบความเรียบร้อยเพื่อวางจำหน่ายต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธงชัย ภูลชาติ ประธานกลุ่มจักสานบ้านโนน จักสานโนนผึ้ง บ้านโนนผึ้ง ตำบลนาจิก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ความเป็นมาของการผลิตมวย แต่ก่อนทำใช้เอง และได้มีการขาย ปั่นจักรยานขาย ก็ได้กำไรดี ก็เลยได้ตั้งจัดกลุ่มขึ้นมา เมื่อปี พ.ศ. 2545 ได้รวมกลุ่มกันทำมวย แล้วก็ได้ส่งขายตามท้องตลาด ณ ปัจจุบันนี้ก็มีที่ส่งจำนวนมาก แทบจะผลิตไม่ทัน รายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ 5,000 ใบ คิดเป็นราคาส่งก็ใบละ 40 บาท ตอนนี้กลุ่มมีสมาชิกอยู่ 36 ท่านครับ มีกรรมการบริหารอยู่ 7 ท่าน หน่วยงานแรกตอนจัดตั้งกลุ่มที่แรกก็หน่วยงานพัฒนาชุมชนและ อบต. ให้การสนับสนุนเรื่องเงินทุนและเรื่องการคัดสรรครับ ส่วนใหญ่จะผลิตมวยอย่างเดียวครับ และก็อื่นๆ ก็ผลิตเป็นรองรองลงมาครับ จุดเด่นของเรามันจะแข็งแรงกว่าหวดครับ หวดที่มาแต่ฝั่งลาวล่ะครับ จุดเด่นมันขอบจะแข็ง แล้วก็ทนครับ อยากฝากถึงหน่วยงาน อยากให้สนับสนุนและก็จัด ให้มีการแปรรูปแบบครับ เผื่อไว้ข้างหน้าเผื่อเขาผลิตหม้อหุงข้าวแบบนึ่งข้าวได้ มันจะทำให้สินค้าเราตกครับ อยากฝากให้มีการสนับสนุนอบรม และก็หาวิธีทำใหม่ ๆ ขึ้นมาครับ
จากลำไม้ไผ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในชุมชนท้องถิ่น สามารถจะนำไปใช้ประกอบการดำเนินชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ไม่เพียงแต่ด้านประโยชน์ใช้สอยเท่านั้นที่มนุษย์พัฒนาขึ้น ความสวยงามและความทนทานถาวร ตามความรู้ภูมิปัญญา ซึ่งเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ในเรื่องการจักสานมวยนึ่งข้าว ของกลุ่มจักสานบ้านโนนผึ้ง ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ และส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่ ที่เป็นเยาวชนในหมู่บ้าน ที่มีความสามารถในการสานมวยได้ตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบ ช่วยเหลือผู้ปกครอง และสร้างรายได้ให้กับตนเองในช่วงปิดภาคเรียน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและยาเสพติด มีการพัฒนาตามความต้องการของตลาด โดยใช้ลวดทำขัดก้นมวย แล้วมารมควันเพื่อป้องกันมอด นำเครื่องมือช่างมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ได้มาตรฐาน มีความสวยงาม แข็งแรง ทนทาน ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค มีการประดิษฐ์คิดค้นทำให้ได้รูปแบบต่างๆ มากมาย มวยนึ่งข้าว เป็นสิ่งที่อยู่ควบคู่มากับสังคมกสิกรรม เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ และเชื่อว่าจะไม่สูญหายไปจากโลกนี้อย่างแน่นอน